หมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันหรือผีน้อยแมนยูไนเต็ดใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ที่นั่ง วี ไอ พี คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สาม คู่ที่ให้ไปเมื่อคืนเข้า สอง ยกไป หนึ่ง สเต็ปแตกอีก สอง สเต็ปนะครับสำหรับใครที่ขึ้นรถเมื่อคืน วันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ สาม คันพร้อมที่นั่ง วี ไอ พี คู่แรกเป็นคู่เวสต์แฮมพบกับพอร์ตมัธคู่ที่ สอง เป็นวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับแมนยูไนเต็ดส่วนคู่ที่ สาม เกเตเฟ่พบกับเรอัลมาดริดคู่แรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ หก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพอร์ตมัธอันดับ สิบสาม ของลีก ฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากแต่ Head to Head สาม เกมล่าสุดเป็นการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด หก เกมล่าสุดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ส่วนทีมเยือนพอร์ตมัธ หก เกมล่าสุดชนะ สี่ เสมอ สอง ฟอร์มล่าสุดเป็นฝั่งทีมเยือนทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ฟอร์มล่าสุดเวสต์แฮมนะครับบุกไปเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง ส่วนฟอร์มในบ้านนะครับเอาเฉพาะในลีก หก เกมล่าสุด เป็นการชนะ สี่ เสมอ สอง เกมล่าสุดเสมอกับไบรตัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนอัตราการชนะราคาแฮนดิแคป หก เกมหลังชนะไป ห้า แพ้ไป หนึ่ง สำหรับเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนทีมเยือนอย่างพอร์ตมัธเกมล่าสุดเป็นบอลถ้วยเอาชนะสวอนซีในบ้าน ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนเกมในลีกแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ส่วนการเล่นเยือนนะครับเอาเฉพาะในลีก หก เกมล่าสุดของทีมเยือนชนะไป สี่ แพ้ไป สอง เกมล่าสุดแพ้ให้กับสเปอร์สามประตูต่อ หนึ่ง เกมก่อนหน้านี้บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สามประตูต่อ สอง ส่วนอัตราการชนะราคาแฮนดิแคป หก เกมล่าสุด ชนะไป สี่ แพ้ไป สอง เกมสำหรับการเล่นเยือนของพอร์ตสมัธจากฟอร์มการเล่นล่าสุดและผลงาน Head to Head เป็นเจ้าบ้านทำได้ดีกว่า ส่วนเรื่องระยะทางก็เป็นเจ้าบ้านแบกอยู่ที่ปอปาตากลม เกมค่ำคืนนี้ไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดภาษีดีกว่าที่จะไปถึงวัดในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคู่แรกไปต่อกันคู่ที่ สอง ก็ยังเที่ยวอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับ สิบเอ็ด พบกับแมนยูไนเต็ดอันดับ เก้า ยอมรับว่าชื่อชั้นมันต่างกันแต่มาวัดกันที่ฟอร์มดีกว่า Head to Head สอง เกมล่าสุดเป็นฝั่งทีมเยือนชนะทั้ง สอง เกม แต่เป็นการชนะในบ้านของแมนยูไนเต็ดเกมนี้มาเยือนเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตัน ผลงานล่าสุดของวูล์ฟแฮมป์ตัน หก เกมหลังชนะ สาม เสมอ สาม ส่วนแมนยูไนเต็ด หก เกมล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดวูล์ฟแฮมป์ตันก็ชนะเวสต์บรอมวิชในรายการบอลถ้วยไป สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนการเล่นในบ้านเอาเฉพาะในลีก หก เกมล่าสุดชนะ สี่ เสมอไป สอง เกมล่าสุดชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนอัตราการชนะราคาแฮนดิแคป หก เกมล่าสุดก็ชนะ ห้า แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตัน ส่วนผลงานล่าสุดของแมนยูไนเต็ดนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ในรายการบอลถ้วย สี่ ประตูต่อ สอง ส่วนการเล่นเยือนนะครับ หก เกมหลังเป็นการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนการชนะราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ สาม เกม แพ้ สาม เกมนะครับสำหรับการเล่นเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนเรื่องระยะทางนะครับไม่มีใครแบกใครไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันไม่แพ้และมีโอกาสชนะสูงกว่าเสมอด้วยนะครับสำหรับคู่ที่สอง ไปต่อกันคู่ที่สามนะครับไปเที่ยวลาลีกาสเปนคู่ระหว่างเกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลอัมมาดริดอันดับสองของลีกไม่ต้องบอกว่าใครเหนือชั้นกว่าต้องเป็นทีมเยือนอย่างเลอัมมาดริดผลงาน Head to Head สองเกมล่าสุดก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านชนะทั้งสองเกมนะครับแต่เป็นการเล่นในบ้านของเลอัมมาดริด ส่วนการมาเยือนสามเกมล่าสุดนะครับเกมล่าสุดก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับเกตาเฟ่ในบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมก่อนหน้านี้ก็เสมอกันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สามเกมล่าสุดที่เลอัมมาดริดไปเยือนเกตาเฟ่ไม่เคยชนะราคาแฮนดิแคปได้เลยนะครับสำหรับการเล่นเยือน ส่วนผลงานล่าสุดของเกตาเฟ่นะครับเกมล่าสุดชนะกานาดาในบ้าน สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการเล่นในบ้านเอาเฉพาะเกมในลีกนะครับหกเกมล่าสุด ชนะไป สี่ เสมอไป สอง ส่วนการชนะราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ สี่ เกมเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ในการเล่นในบ้านของเกตาเฟ่ส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างเลอัมมาดริดนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะลาสพัลมาส สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่แพ้ราคาแฮนดิแคปนะครับสำหรับเกมล่าสุด ส่วนการเล่นเยือนนะครับของเลอัมมาดริดเอาเฉพาะเกมลีก หก เกมล่าสุดนะครับชนะ สี่ เสมอไป สอง ส่วนอัตราการชนะราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ สาม เกมแพ้ไป สาม เกมล่าสุดก็ชนะลาสพัลมาสก่อนหน้านี้ก็ชนะอาราเบสส่วนเรื่องระยะทางคืนนี้เป็นทีมเยือนอย่างเลอัมมาดริดแบกอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร เกมค่ำคืนนี้ไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ดีกว่านะครับถึงแม้จะเป็นรองแต่ในบ้านก็ยังไว้ใจได้แพ้ยากแพ้ก็ไม่แพ้เกินระยะทางแน่นอนและยังมีสิทธิ์ลุ้นเสมอสูงอีกด้วยสำหรับคู่ที่สามไปเจ้าบ้านเกตาเฟ่ส่วนใครที่อยากขึ้นรถพร้อมที่นั่ง วี ไอ พี ให้แอดไลน์มาที่ แอท เอ็น โอ ไอ เก้า หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับรับรองไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ